ค่ะ
อันนี้พบกับปุ๋ยกับแป้งเหมือนเดิมนะคะ โปรโมชั่นส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีแต่โอนไม่มีปลายทางค่ะ
รับแค่โอนนะคะทุกคนไม่มีปลายทาง
ใช่ค่ะ ต้นแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นคนละไซส์กับคลิปที่แล้วนะคะ โชคเก้าชั้นดำค่ะ
อันนี้โชคเก้าชั้นดำนะทุกคนต้นนี้
ใบใหญ่มากเลยนะนี่
ใช่นี่
ดำแบบ อันนี้เลย ก้านเขาสีดำนะคะ
ใช่ นี่ทุกคนดู
กระถางสิบเอ็ดนิ้วค่ะ
กระถางสิบเอ็ดนิ้ว
เนี่ยค่ะ
ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ฟอร์มสวยมากทุกคน
ฟอร์มสวยมากนี่
ไม่มีตำหนิเลยนะคะ
ใช่ นี่เลยค่ะ
นี่ดู นี่
ใบใหญ่มาก ดำมาก
ดูต้นนี้ใบยาวเลยนะทุกคนนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ใบยาว
ใช
ใบดำมาก
่
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ ส่งฟรี
ห้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะทุกคน อันนี้ต้นไม่มีตำหนิเลยสัก
ใช่ค่ะ อันนี้ได้มาคนละคนละราคากับครั้งที่แล้วนะคะ
ใช่ แล้วก็คนละฟอร์มด้วย
ใช่
นี่ฟอร์มใหญ่ๆห้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ
ฟอร์มใหญ่เลยค่ะนี่
ใหญ่มากเลย ต่อไปเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ กุมารดำค่ะ
ต้นนี้กุมารดำนะคะ
ดำมากเลยนะ
นี่ใบเขาจะดำมากเลยดู
อันนี้เพิ่งรดน้ำ
ใช่
เนี่ยค่ะ ฟอร์มกระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะคะ
กระถางสิบเอ็ดนิ้วใหญ่มากนะทุกคนสวยด้วย
ใช่ เนี่ย ใบเยอะมากเลยนะคะ
ใช
อัน่นี้มีสองกระถางค่ะ นี่ อันนี้กำลังแตกยอดเลยนะคะ
มีอยู่สองกระถางนะทุกคน ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ฟอร์มสวยค่ะ ดำเหมือนกันเนี่ย ดำมากเลย อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะทุกคนต้นนี้
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ กุมารดำเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นฟอร์ม
อันนี้เป็นกุมารดำเหมือนกัน
ฟอร์มคู่อะ มีสองต้น
อันนี้เป็นฟอร์มคู่นะทุกคนนี่
มีสองต้น
เขาจะมีสองต้นต้นนี้กับฝั่งนี้นะคะ
ใช่
ใช่สองต้นด้วยกัน อันนี้เป็นฟอร์มใหญ่เลย
ฟอร์มใหญ่ กระถางสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ ต้นนี้
ใช่
เพราะมีสองต้นอยู่ข้างในนะทุกคน อันนี้จะคุ้มกว่าเพราะว่าได้สองต้นเลย
ใช่
สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรี
ค่ะ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ ต่อไปเลยนะทุกคน
ต่อไปเป็นกุมารแดงนะคะ
อันนี้กุมารแดงนะคะ ต้นนี้
ใช่ค่ะ
นี่ใบเขาจะสีแดงออกอย่างนี้เลยนะ
สีแดงเลยนะคะนี่
สีแบบในกล้องเลยนะทุกคน
กำลังแตกยอดด้วยนะคะ
ใช่
เนี่ยฟอร์มกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะนี่ ข้างในเขาแบบ
รากออกมาแล้วนะทุกคนนี่
ใช่ เนี่ยค่ะ
ฟอร์มใหญ่มาก ฟอร์มสวยด้วย
ใช่ มีประมาณสามสี่กระถางนะคะนี่
นี่ทุกคนสวยมากเลย
ใช่
ฟอร์มบานใหญ่เลยนะทุกคน
บานใหญ่เลยนะคะนี่ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ
ใช่ กระถางสิบเอ็ดนิ้ว ทรงสวยมาก
ใช่ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ
ใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่ ฟอร์มสวยเลยนะทุกคน ซื้อไปเป็นคู่กัน
ใช่
ต้นต่อไปค่ะ
ต้นต่อไป กุมารทองค่ะ
อันนี้กุมารทองนะคะทุกคน
เนี่ยค่ะ
ใช่ ดูฟอร์มใหญ่มากเลย
อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบนะคะราคาเท่ากัน
ใช่ มีสามสีเลยนะคะราคาเท่ากันด้วย
ใช่ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฟอร์มใหญ่เหมือนกันนะคะนี่
ใช่ กระถางสิบเอ็ดนิ้วเท่ากันด้วย
ใช่กระถางสิบเอ็ดนิ้วเท่ากันเนี่ยค่ะ
ฟอร์มใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ต่อไปนะทุกคน
ต่อไปเป็นเศรษฐีเงินหนานะคะ
เศรษฐีเงินหนาค่ะต้นนี้
เนี่ยค่ะ กระถางแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ แข็งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อาจจะเอ่อมีตำหนินิดนึงนะคะ เป็นที่ตอนไปรับมาแล้วแบบขนส่งอะค่ะ
ใช่ค่ะ มีตำหนินิดนึงนะทุกคน
ใช่ เนี่ยค่ะ
ใช่แต่ต้นเขาสวยมากเลย
นิดนึงแต่ต้นสวยมากเลยนะคะถ้าใช่
ใบใหญ่มาก
ใบใหญ่มาก
แต่มีตำหนินิดนึงก็
เนี่ยค่ะ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะทุกคนดูใบเขา
ใช่ แต่อันนี้เป็นกระถางแบบนี้นะคะ
นี่ อันนี้เป็นกระถางแปดนิ้วแต่มันเป็นคนละทรงกันนะคะ
ใช่ ต้นต่อไปค่ะ
นี่ตัวนี้ใบใหญ่
อันนี้ก็เศรษฐีเงินหนาเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเอ่อชื่อ King of King ค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ
King of King
เนี่ยค่ะ
เป็นสีเหลืองนะทุกคน
อันนี้ใบเกิดใหม่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็มามาเป็นสีเหลือง
อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะทุกคน่
ใช
อันนั้นกระถางแปดนิ้วค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้กระถางแปดนิ้ว
สีเหลืองสวยมากทุกคน
หายากมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครมีเลย
ใช่
อันนี้สองพันเก้าค่ะ
สองพันเก้าส่งฟรีนะทุกคน
ใช่ เนี่ยค่ะ มีอยู่แค่ประมาณสองสามต้นนะคะ
ใช่ หายากแล้วนะ
เหลือแค่นี้
มันเป็นสีทองค่ะทุกคน
ใช่สีทอง
มันเป็นสีออกทองทองไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดเหมือนของจริงไหม
เนี่ยค่ะ
แต่ว่าเป็นสีทองนะทุกคน
ถ้าใครสนใจทักหาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งรูปให้ดู
สีคนละใบเลยนะทุกคนดูสีใบ
ใช่ สีมันออกเหลืองๆนะเนี่ย
ใช่
สีเหลือง
ใช่เหลืองๆทองทองสวยมาก
ใช่
ต้นต่อไปเลยค่ะทุกคน
อันนี้กวักมรกตดำค่ะ
กวักมรกตดำนะคะต้นนี้
พุ่มหนาๆเลยนะคะนี่
นี่
แต่ก่อนแพงมากเลยนะคะ
ใช่แต่ก่อนแพงแล้วก็หายากด้วย
ใช่ อันนี้กอเยอะมากเลย
ใช่เป็นกอเลยนะทุกคน
สามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีเป็นกอเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้ก็อันนึง
นี่แตกหน่อ
อ่าเกิดใหม่เขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปเขาจะดำเองเลย
ใช่
ใช่ เผื่อคนไม่รู้นะคะ เผื่อคนไม่รู้
คิดว่าผสมกันไม่ใช่นะทุกคน
ใช่ คิดว่าสูงกันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าพอเขาแตกมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะดำไปเรื่อยๆ
ใช่มันจะเป็นดำปิด
ดำปิดปีเลย
นี่ทุกคนดำปิดปี
ดำปิดปี
สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะ เนี่ยฟอร์มสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยถ้าเก้าสิบส่งฟรีเท่านั้นเลยนะคะ
ใช่
ใครไม่มีก็
ค่ะมีแค่สองกระถางนะคะ เหลือแค่สอง
ใช่ค่ะ เหลือเท่านี้แล้ว
ใช่
ไม่มีก็สะสมได้นะคะทุกคนหายากแล้วราคาถูกด้วย
ใช่ ต้นต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ อัญมณีสามสี
อัญมณีสามสีนะคะต้นนี้
ใช่ เนี่ยค่ะ
ใช่ทุกคนสวยมากเลยเป็นสามสีนะคะ
สวยมาก ใช่
เขียวขาวแล้วก็สีชมพู สวยมากเลย
เป็นสามสีนะคะ ใครยังไม่มีก็สนใจทักหาหนูได้นะคะ หรือว่าโทรหาก็ได้
อันนี้เท่าไหร่คะต้นนี้
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะทุกคน
ใช่เหลือประมาณสองสามกระถางนะคะ เหลือไม่เยอะ
ใช่เหลือเท่านี้แล้ว
ใช่ ต้นต่อไปนะคะ อันนี้ ซับเจ้าสัวค่ะ
ซับเจ้าสัวนะคะทุกคน
ใช่ อันนี้มีหลายกระถางนะคะ นี่
ใช่ทุกคนนี่แดงๆใครชอบแดงแบบฉ่ำๆ
แดงแดงแดงมาก
แดงแบบออกเลือดหมู
เออเป็นกระถางหกนิ้วนะคะนี่
กระถางหกนิ้วนะคะ
มีหลายกระถางนะคะนี่ ตรงนี้เลย
นี่ ใครชอบแบบแดงออกฉ่ำๆเลือดหมูนะทุกคน แนะนำตัวนี้เลย
ใช่
เพราะว่าสีเขาแดงแบบแดงมาก
ใช่ สีสวยมากนะคะ อันนี้
ใช่ กี่บาทคะต้นนี้
อันนี้สองร้อยเก้าสิบค่ะ ส่งฟรี
สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะทุกคน มีให้เลือกหลายต้นเป็นกระถางหกนิ้ว
ใช่ ส่งฟรีเลยนะคะ นี่
ต้นต่อไปเลยค่ะ
ต้นต่อไปค่ะ บารมีรุ่งเรืองค่ะ
ต้นนี้บารมีรุ่งเรืองนะคะทุกคน
เนี่ยค่ะ กระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ฟอร์มฟอร์มคู่
ฟอร์มคู่นี่เป็นฟอร์มสวยมากเลย
อันนี้หนูไปได้มาใหม่นะคะ ราคาก็จะขึ้น อันนี้ร้อยเก้าสิบค่ะ
ร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะทุกคนนี่
ใช่ มีหลายกระถางนะคะ
กระดูกเขา
ไม่ใช่มีกระถางเดียว
ไม่ใช่มีกระถาง
อ๋อไม่ใช่ เออมีหลาย มีจำนวนอยู่ค่ะ
หลายมีจำนวนอยู่นะทุกคน
มีใช่ค่ะมี
มีให้เลือกอยู่นะ
มีหลายต้นนะคะ
ใช่ ให้เลือกแบบสวยๆเลยนี่ทุกคนดู กระดูกเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ
ติดนิดนึง ใช
กระดูกจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
่ ต้นต่อไปนะคะ พารากอนค่ะ
พารากอนนะคะต้นนี้ สีขาวๆสวยๆเลยนะทุกคน ใครอยากได้แล้วคะ
เนี่ย ใครไม่มีหรือใครสนใจโทรหาได้นะคะใครยังไม่มี
ใช่พารากอน
จะเป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ
ค่ะ
กระถางแปดนิ้ว
กี่บาทคะ
อ่าร้อยเก้าสิบค่ะ ส่งฟรี
ร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะทุกคน เป็นกระถางแปดนิ้ว
ใช่
สีสวยๆทั้งนั้นเลยสีขาวนะทุกคน ใครไม่มีก็เก็บสะสมได้นะคะ
ใช่ค่ะ กระถางแปดนิ้วนะคะ
สวยมาก ต่อไปเลยนะทุกคน
ต่อไปค่ะ แดงมงคลค่ะ
ต้นนี้แดงมงคลนะคะ
ใช่ ใครตามหาเนี่ยค่ะ ใบแดงๆเลยนะคะ นี่
ทุกคนดูสีเขาสดมาก
สดมากเนี่ยค่ะ
ดูทุกคนดูเงาวับเลยนะทุกคน
ใช่ เนี่ย
สีสวยมากเลย
อันนี้เป็นกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ
กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ
เนี่ยค่ะหนูให้ดูกอข้างใน
นี่กอเขาเยอะอยู่นะ
ใช่ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามี
ใช่
มีประมาณต้นหนึ่งหรือสองต้นหรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
เพราะว่าฟอร์มเขาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนฟอร์มเป็นแบบนี้เลยได้ฟอร์มแบบนี้นะ
ใช่ฟอร์มเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ นี่ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
ใช่ สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะทุกคน
ใช่ เนี่ย อันนี้กระแดงมงคลเนี่ยค่ะ
นี่ทุกคนดูใบเขา
ฟอร์มกอเขา
ฟอร์มน่าจะต้นเดียว แต่เขามีหลายกิ่งก้าน
น่าจะสองนะ อันนี้มันก็แตกมาเหมือนกัน
สอง ใช่
แล้วก็อันนี้ก็แตกอันใหญ่ น่าจะสอง
ก็
อันนี้น่าจะสอง
ตามรูปตามคลิปเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ตามในรูปเลยนะคะ อันนี้ก็
ใช่
สามร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีเลยนะ
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปอันนี้เป็นฟอร์มแบบกอกอเลยนะคะ แดงมงคลเหมือนกัน
ฟอร์มก็ก้อเลยนะ
กอกอ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แดงมงคลเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเยอะกว่า
เยอะ เยอะแบบเยอะมากเลยนะคะนี่สิบเอ็ดนิ้วแบบ
เยอะแบบเอาไปแยกได้เองเลยนะทุกคนเอาไปแจกชาวบ้านชาวบ้านเลย
ได้แบบเยอะมาก ไปขายต่อให้เขาอะ
ใช่ค่ะ สั่งแล้วเอาไปขายต่อทีเดียว
ประมาณ ห้าหกต้นเลยนะคะ ที่อยู่หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกต้นเลยนะทุกคนแล้วดู ฟอร์มเขาแน่นมาก
ห้าใช่ แน่นมากนะคะ
ฟอร์มแบบไม่เห็นกระถางแล้ว
อันนี้ ใช่ มิดแล้วนะคะกระถาง อันนี้กระถางสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันค่ะ
ใช่
แต่ใบด้วยความที่เขาอยู่เป็นกอค่ะ เขาจะเล็กกว่าหน่อย แต่เอาไปแยกได้นะคะ
ใบใช่ ใบเขาไม่ได้ใหญ่เท่าไอ้เมื่อกี้
ใช่ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะกอเยอะๆเลย
ใช่ทุกคนดูเยอะมาก
ใช่ เนี่ย ด้านนี้ดูง่าย
นี่ทุกคนนี่เอาแยกเองแบ่งได้แบบเยอะ
ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเท่านั้นเลยนะทุกคน
ใช่
ราคานี้คุ้มมาก
มีหลายก็มีประมาณสามสองสามกระถางค่ะ นี่สามกระถาง
ใช่ ดูทุกคนดูฟอร์มเขาสวยมาก
ใช่ สวยมากเนี่ย ขายด้วยกันแบบฟอร์มกอ
นี่ทุกคน
เอาไปจัดร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยไปตั้ง
ใช่ เพราะว่าสีเขาแจ่ม เรียกลูกค้าเข้าร้านได้เลยนะทุกคน
สีแจ่มมากใช่ แดงๆเลยค่ะ
ใช่ ไปเปลี่ยนกระถางสีขาวใส่สวยๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใส่กระถางขาวเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าส่งฟรีด้วยราคานี้คุ้มมากๆค่ะ
เนี่ยค่ะ สวยมาก
นี่
หรือใครสนใจแบบต้นเล็ก
ใช่เป็นฟอร์มนี้ก็ได้นะ
เอ่อ มีทุนทรัพย์น้อยเอาต้นเล็กก็ได้ค่ะ ไปเลี้ยง
ใช่ แต่หนูแนะนำว่าฟอร์มใหญ่สวยกว่า
ใช่
ค่ะ ต่อไปเลยนะคะทุกคน
ต่อไปต้นอำนาจเจริญนะคะ
อำนาจเจริญค่ะ
ใช่ค่ะ ใครไม่มีหรือใครมีแล้วสนใจอีกทักหาได้นะคะ
ใช่ค่ะ จะปีใหม่แล้ว ซื้อไปฝากปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องได้นะทุกคน
ใช่ ได้ ใช่ค่ะ อ่าร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบส่งฟรีนะคะทุกคน
ใช่ เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ
แปดนิ้ว
ใช่
กระถางแปดนิ้วเลยนะทุกคนนี่สีนี้ใครยังไม่มีก็สะสมได้นะคะ
เนี่ยค่ะ กระถางแปดนิ้ว ใช่
ส่งฟรีทั่วประเทศ ต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ต้นต่อไป
หยกเศรษฐีนะคะทุกคน
ใช่
<laughs> หยกเศรษฐ
จำชื่อไม่ค่อยได้
ี
เนี่ยค่ะ
เป็นเขียวๆ เป็นด่างๆ จุดๆ อย่างนี้นะทุกคน นี่ กระดูก
สี เอ่อสีสวยมากเลยนะคะ
ชมพู
นี่
สีเขียวนะคะทุกคน
นี่
สีเขียวเหนียวซับต้อนรับปีใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ นี่
สวยมากทุกคน
เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ
ใช่ กระถางแปดนิ้ว
อันนี้นี่เฉย
ใบเขาจะตั้งขึ้นแบบอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยค่ะ เป็นคู่กันสวยมาก
ใช่เหลือแค่สองต้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน
สองต้นสุดท้าย
ซื้อไป
เพิ่งเคยเห็นเลยนะคะ นี่ อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะทุกคน
ใช่ เหลือแค่สองต้นเลยนะคะ
ใช่สองต้นสุดท้ายแล้ว
ใครสนใจทักหาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ของขวัญปีใหม่ค่ะ